คนคิดบวก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเมืองเมืองหนึ่งมีพระราชาปกครองประชาชนอยู่อย่างเป็นสุข อยู่มาปีหนึ่งก็เกิดฝนแล้งทั่ว ราชอาณาจักร พระราชาก็เลยเรียกมหาดเล็กคู่ใจออกมาถาม พระราชาบอกว่า เจ้า มหาดเล็ก ปีนี้ฝนแล้งเจ้าคิดว่าอย่างไร มหาดเล็กก็ตอบว่า ดีพะยะค่ะ พระราชาถามว่าดียังไงวะ มหาดเล็กก็ตอบว่า ประชาราษฎร์ของพระองค์จะได้พักผ่อน บ้างค่ะ ปีนี้ฝนแล้ง จะได้ไม่ต้องเหนื่อย หยุดการทำงานก็ดีพะยะค่ะ เวลาผ่านไป อยู่มาอีกหนึ่งปี ฝนก็ตกน้ำท่วมใหญ่ พืชพันธุ์ธัญญาหารโดนน้ำท่วม พระราชาก็เรียกมหาดเล็กคนเดิมมาถาม พระราชาก็ถามว่ามหาดเล็ก ปีนี้น้ำท่วม เจ้าคิดว่าอย่างไร มหาดเล็กก็บอกว่าดีพะยะค่ะ พระราชาก็บอกดียังไงวะ มหาดเล็กก็บอก น้ำท่วมก็ดี เวลาน้ำลดแล้ว ตอนน้ำแห้งแล้วน่ะ ดินก็จะอุดมสมบูรณ์ เพราะว่าน้ำน่ะพาแร่ธาตุมาด้วย พอน้ำลดแล้วก็จะเป็นการดีพะยะค่ะ ขณะนั้น พวกสายข่าวก็เข้ามารายงานว่า พวกหัวเมืองต่างๆกำลังคิดเตรียมการจะก่อกบฏ พระราชาก็จึงถามมหาดเล็กว่า พระราชาบอกว่า มหาดเล็ก มีพวกที่จะก่อกบฏเนี่ย เจ้ามีความคิดเห็นว่าอย่างไร มหาดเล็กก็บอกว่าดีพะยะค่ะ พระราชาบอกมันดียังไงวะ มหาดเล็กก็บอกว่าเราก็จะได้รู้ว่าใครจงรักภักดี ต่อพระองค์ อย่างแท้จริงไงล่ะพระเจ้าค่ะ จะได้ ง่ายต่อการปราบพระเจ้าค่ะ อยู่มาวันหนึ่ง พระราชาก็ออกไปล่าสัตว์ในขณะเดียวกันกำลังเตรียมย่องย่องเพื่อที่จะยิงกวางอยู่ บังเอิญพระราชาก็ได้ไปเหยียบกับดักนายพรานเข้า สับเอาหัวแม่เท้าของพระราชาขาดกระเด็น พระราชาร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด แล้วก็หันไปถามมหาดเล็กว่า พระราชาบอกเจ้ามหาดเล็ก หัวแม่เท้าของข้าขาดจะทำอย่างไรดี มหาดเล็กก็ร้องตอบมาด้วยความตกใจ ดีพะยะ พระราชา ซึ่งกำลังเจ็บปวดอยู่ ก็โมโหมากก็สั่งให้จับมหาดเล็กไปขังในคุกทหาร พร้อมกับรักษาแผลตัวเองหายแล้ว ก็กลับไปล่าสัตว์อีกครั้ง คราวนี้ล่าเข้าไปจนถึงในป่าลึกไปเจอมนุษย์